มาเตลสวยครับมาเตลแทงลูกนี้ไป แกนาบี้ครับแกนาบี้เห็นเพื่อนยกมือเห็นเพื่อนยกมือทำไงครับ ส่งตัดไหนครับมาเตลยิงสวยครับผมโอ้โห ยิงดีครับลูกนี้มาเตลนี่ครับมีเห็นมาเตลวิ่งมาเตลวิ่งไปแล้วครับโอ้โหมูลเลอร์ครับมูลเลอร์ไปก็ครับส่งให้มาเตล มาเตลยิงลูกนี้โอ้โห ยัง สวัสดีครับ ช่องจารชาครับ วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะ ฟรีครับผม นักเตะบาเยิร์นมิวนิก เชื้อสายฝรั่งเศสครับ มาแตวครับ ดูค่าพลังภายในครับ เพิ่มขึ้นนิดหน่อยครับ ball control เจ็ดสิบเก้าครับ ความเร็วเก้าสิบ ลูกยิงแรงแปดสิบสี่ครับ stamina เจ็ดสิบเจ็ดครับ balance เก้าสิบครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราครับผม เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับ อยู่ในเกมครับ เดลิท ปุ่มเลโกโน คิมมิดครับส่งไปมาแต่ครับ มุลเลอร์ครับแทงไปลูกนี้ไปกันนาบี้ครับกันนาบี้ โดนแย่งครับ ออกครับ ครับอย่างครับดักบอลลูกนี้ไปโดนมงหรือไม่ครับอาจะสวนกลับยังไงทำยังไงครับอาส่งไปที่มาแตวครับ มาแตวมาแตวลองหนึ่งทีมาแตวตอกส้นไปโอ้มาแตวครับมาแตวสวยครับมาแตวแทงลูกนี้ไป แกนาบี้ครับแกนาบี้เห็นเพื่อนยกมือเห็นเพื่อนยกมือทำไงครับ ส่งตัดไหนครับมาแตวยิงสวยครับผมโอ้โห ยิงดีครับลูกนี้มาแตว เพชรในตมครับ ดูภาพช้ากันอีกทีครับ ดูนี่ครับสวยครับยิงแบบ โกไม่มีทางรับเลยครับผม นี่ครับภาพช้ากันอีกรอบหนึ่ง แกนบี้ส่งไปให้มาแต้วครับยิงแบบนี่ครับระยะเผาคนครับโอ้โหครับตะข่ายแทบขาดครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับ โรม่าเนี่ย โรม่าเราจะไม่พากนักเตะนะครับเราบางคนเราไม่รู้ครับ สวยครับมาแตวแกนบี้ครับแกนบี้แทง แทงให้มาแตววิ่งอีกแล้วครับมาแตวมาแตวดีกีครับ double touch หนึ่งที double touch หนึ่งทีโอ้โหครับเรียบร้อยครับ บอลลั่นครับ ลูมิกาโน่ครับไลวี่ครับ ตอนนี้โรม่าบุกครับลูกากู ลูกาโน่ครับโอ้โหแทงลูกนี้ไปโรม่าแทงลูกนี้บ้างไงมาวานโอ้โห double touch หนึ่งทีครับ double touch สองทียังวนอยู่ยังวนอายังโดนเดลิส่งคืนไป อัมเซ่เดลิครับซาเน่ครับซาเน่เห็นครับอาครับมาแตวมาแตวแทงลูกนี้ไปมูลเลอร์ครับโดนตัดได้โดย โรม่ามาอยู่ครับโรม่าเปิดลูกนี้ไปลูกากูจะจักรยานอากาศครับทำไม่ได้ครับขีมมิดครับจะสวนกลับครับอ่าบาเยิร์นจะสวนกลับมาแกนาบี้ครับมีเห็นมาแตววิ่งมาแตววิ่งไปแล้วครับโอ้โหมูลเลอร์ครับมูลเลอร์ไปก่อนครับส่งให้มาแตว มาแตวยิงลูกนี้โอ้โห ยังดีเหมือนเดิมครับมาแตวครับตัวฟรีครับ ยิงได้สุดยอดมากครับเต็มข้อครับส่งลูกนี้ไปแกนาบี้ครับดูครับใช้ที่แกนาบี้แทงลูกนี้ไปโทมัสมูลเลอร์ครับมูลเลอร์ส่งให้มาแตวซัดเข้าเท้าขวาแบบเต็มข้อครับผม นี่ครับ ย้ำอีกทีครับมูลเลอร์บังลูกนี้ส่งไปมาแตว ยิงเต็มข้อครับ สองประตูต่อศูนย์แล้วครับ ลูกากู โรม่าครับโรม่า แทงลูกนี้ไปโอ้แทงมาลูกากู ดิบาลาโอ้โหส่งลูกนี้ไปสวยครับกองหลังหลุดจะทำทำยังไงครับอ๋อ เรียบร้อยครับ สองประตูต่อหนึ่งครับ ตีไข่แตกจนได้ครับในนาทีที่สี่สิบหกครับก่อนทดเจ็บครับมาครับบอลชิโรมาครับสวยครับคิมมิด อ่าลูกากูลูกนี้ทำยังไงครับลูกากู เบียดลูกนี้โอ้โห ยิงครับแต่โกก็ยังเซฟไว้ได้ครับผม มาอ่ามาแตวครับมาแตวมาแตวเพื่อนทำทางไปแทงให้เพื่อนครับวิ่งไปแล้วครับมันมีแทงอีกทีหนึ่งมุลเลอร์โอ้ซาเน่ครับซาเน่ซาเน่ตัดลูกนี้ไปยังได้อยู่ครับซาเน่ซาเน่เปิดอย่างนี้เปิดลูกนี้ไปกอนเซ่ครับกอนเซ่โอ้โห วิ่งมาเพื่อ โอ้โหตัดลูกนี้ไป ยิงลูกนี้เพื่อโอ้โห มาชินี่มาชินโดแล้วครับอ้าวแทงลูกไปให้มาแตวมาแตวทำไงครับมาแตวมาแตวเต้นหนึ่งทีครับหมุนหนึ่งที ยิงลูกนี้ไปโอ้โห เพื่อนรออยู่ข้างในครับโอ้โห เดวี่ขวางกันหนึ่งครับแทงไปมูลเลอร์เปิดลูกนี้ไปเปิดม่วงลูกนี้ไปให้มาแตวมาแตวโอ้โหโดนปัดได้ครับเกนบีโอ้โหโดนเพื่อนเสียบอีกหนึ่งทีครับปาวานทุ่มไปเกนบีครับเกนบีส่งให้ปาวานปาวานส่งไปมาแตวตอกส้นให้เพื่อนไปตอนนี้ยิงลูกนี้ไปโอ้โหยังโดนป้ายยาอยู่ครับตอนนี้ปันอีกทีซาเน่อื้อหือซาเน่โอ้โหยังโดนวันดาแล้วครับแต่ตัดเกมได้ครับโรม่าตัดเกมได้จะสวนครับโรม่าจะสวนส่งให้ลูกากูลูกากูใช้ความใหญ่ครับบีไปแล้วครับส่งไปสบิสโน่ครับอือหือส่งมา ส่งอีกทีอีกทีนึงครับโอ้จะทำอ๋อยังได้ครับก่อนเซ่ครับจะสวนกลับครับบาเยิร์นจะสวนกลับใช้เกมเลยครับวิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้วครับมาแตวยกมือมาแตวยกมือส่งไปให้มาแตวมาแตวมาแตวใช้ความ ผิวของตัวเองจริงโอ้โห โอ้โห โทมัสมุลเลอร์ครับเก็บลูกนี้ไปได้ครับโดยการส่งของมาแตวครับดูภาพช้ากันทีมาแตวใช้ความไวของตัวเองครับ นี่ครับสอดเข้ามายิงครับสวยงามมากครับลูกนี้โอ้โหต้องยอมครับ กองหลังโรม่าถึงก็ยอมครับยกมือครับ โป้ง
After seventy-two minutes,
โป้งสวยครับ
number twenty.
จบไปแล้วนะครับการรีวิวนักเตะบาเยิร์นมิวนิกครับของฟรีครับมาแตวครับ น้องๆคนไหนที่มีก็เอามาใช้กันได้ครับนักเตะบาเยิร์นมิวนิกเชื้อสายฝรั่งเศสครับผม เขาคือมาแตวกองหน้าของบาเยิร์นครับ ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม มีเลยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไรก็อย่าลืม รอดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย